เพราะว่าคนก็
ง่ายเนาะ เบิดล่ะ
มันมีแต่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วตัวนี้ก็ได้งัวก็มีอยู่
อืม ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ครับ
นี่ก็
มา เอาเครื่องสีข้าวครับมื้อนี้สีข้าวระบบ 5 in 1แล้วก็เครื่องสับหญ้าครับ ขนขึ้นรถนะครับ มีเจ้าหน้าที่เพิ่นสนใจครับ เพิ่นก็เลี้ยงงัวแล้วก็เฮ็ดนาคือกันครับเบิ่งเอ๊ะเป็นจั่งใดน้อเพิ่นว่า อันนี้ก็เครื่องสับกล้วยครับเขียวๆส่วนอันนี้ก็เครื่องสีข้าวครับ มีคนขายเป็นจั่งใดครับคนขาย หลายปานใดนี่หลายปานใดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วเป็นหนังยางละอัน
<laughs> อันอย่างละอันเออแม่นอยู่อันละจักบาทนี่
<laughs> ตัวนี้ 5 in 1 ราคา 19,900 บาท ครับผม
19,900
แมนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็มีบอกเพิ่มครับ
อืม ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่มีบวกเพิ่ม
ครับ ไม่มีบอกเพิ่ม
ของแถมมาเบิ่งของแถมได้หยังของแถมมานี่แหน่
โอ้ของแถมหลายๆครับนี่ฮะ
บ่ได้แถมรถเด้ครับบ่แม่นซื้อเครื่องสีข้าวแถมรถเด้
เป็นตะแกรงสีข้าว2 ชิ้นแล้วก็สายไฟครับผม
อืม ตะแกรงสายไฟ
แมน
อืม
สายไฟเบอร์ 2.5 นะครับไฟ
ประมาณว่าเสียบจากบ้านแล้วลากมาใส่เครื่องเนาะ
แมนเป็นสายไฟขนาดใหญ่ครับ เดี๋ยวจะเห็น
รุ่นนี้นี่มันสิแยกข้าวเปลือกได้นำนะครับเนาะ
แมนครับ
สายไฟ
มีสายไฟ
สายไฟเขาสิแถมให้แบบนี้
ครับ2 คูณ 2.5 ครับ
ต้อง
10 เมตร
มาตรฐานนะครับแต่สายน้อยกว่านี้บ่ได้ครับมันสิไหม้ครับ
ครับแล้วก็ตะแกรงหัวบด2 ชิ้น
แกงหัวบด
แมน
เอาไว้ถ้าบดเอาอิหยังล่ะ พวกข้าวคั่วพวกพริกได้หมดเนาะ
แมนครับอยู่ฝั่งโน้น
อืม
รุ่นนี้กำลัง เป็นที่นิยมครับ
กำลังฮิตเนาะกำลังฮิตกำลังฮอตกันเลย19,900
แมนครับ
บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสิมีเจ้าหน้าที่ไปหาพร้อมนะครับ
<laughs> บอแมนสองคนนี่ไร
บ่แม่นสองคนนะอันนี้คือคนมาเบิ่งนะครับนี่บ่แม่นนะครับ <laughs> อันนี้เพิ่นก็สนใจอยู่
รักษาความปลอดภัย
<laughs> เครื่องสับหญ้าเครื่องสับหญ้าเด้ครับอันนี้หลายปานใดนั่น
เครื่องซับหญ้าตัวนี้4ใบมีดมอเตอร์3แรง ครับ เดี๋ยวให้ดูใบมีดครับ
เครื่องสับหญ้าครับเครื่องสับหญ้าเครื่องสับกล้วยครับ
เขาเรียกว่าเครื่องสับกล้วยครับ
เน้นเครื่องเน้นสับกล้วยครับสับหญ้าก็ได้ครับ
เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อป้อนต้นกล้วยโดยเฉพาะไงครับเขา
แต่ว่า หม้องใหญ่ๆนะครับเนาะ
แมนอันนี้เขาจะเรียกว่าเครื่องสับกล้วย
อืม อืม
แต่ก็สามารถสับหญ้าได้ครับ
อืม
4ใบมีด ผมว่าดูแล้วก็ประมาณ ยาว8นิ้วใบมีดยาว8นิ้วคูณ3นิ้ว นะครับ
อืม
แต่ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบครับจะมีรุ่นที่มีฝาครอบด้วยครับ
อืม
แต่ความถนัดบางคนต้นนี้พอจะไปดัดแปลงใส่เครื่องสูบน้ำหรือว่า
เครื่องรถไถอืม
รถไถ ใส่รถไถได้ก็เลยบ่ใส่ฝาครอบ
อ๋อมัน
ตัวนี้นี่แบบถ้าสมมุติว่าเราใช้หมดมันอันนี้แล้ว
ใบมีดนี่สามารถพ้นได้ครับถอดออกได้
จังว่าสั่งจากไส
สั่งซื้อ ก็ได้ครับผม
มีขายคือกัน
มีขายคือกันชุดของใบมีด
ประมาณนั้นอุปกรณ์ซุอย่างนี่มีขายหมดว่าซั่นเถาะ
แน่นครับ
อืม อันนี้เท่าใดครับเครื่องสับหญ้าเครื่องสับกล้วยนี่
ตัวนี้ 7,900 บาท
7,900 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางคือกัน
แม่นครับ แม่น
มอเตอร์พร้อมเนาะมอเตอร์จักแรงนี่
อันนี้บ่ทันรวมค่าส่ง
อ๋อบ่รวมค่าส่งบ่
แม่นครับอันนี้7,900แต่แม่นมารับหอนเฮือนก็7,900แต่แม่นให้ส่งให้ทั่วประเทศคิด
รับ
1,000 บาทครับทั่วประเทศ
อ๋อบวกค่าจัดส่ง1,100
ก็จะเป็น
8,900 บาท
8,900 บาทครับผม
8,900 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางว่าจั่งซี้ซะ
อันสั่นก็ได้ครับ
จั่งซั้นเนาะ นี่มอเตอร์3แรงครับ
มอเตอร์3 แรงครับ
มอเตอร์ 3แรง
ใช่ครับ
แค่มอเตอร์ก็เกือบคุ้มนะครับมอเตอร์ก็บ่แม่นเกือบหมื่นแล้วบ่ครับนี่
มอเตอร์ก็อยู่ประมาณถ้าแม่น3แรงก็4,000 ถึง 6,000 บาทแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์
นั่นแล้ว ประมาณนั้นครับ
ครับผม
นี่ครับเบิ่งกันครับ
แล้ว ถ้าเราบอกเอามอเตอร์เฉพาะตัวเครื่อง
การลดไปอีกประมาณ 2,000 ประมาณนั้นครับ แต่ว่าชุดนี้เฮาสิบ่ได้ขายแยกครับ แม่นครับเฮาสิขายทั้งชุดเลย แต่แม่นแยกปั๊บมันสิบ่ได้หยัง คนเฮ็ดก็บ่ได้ คนวางสั่น
ประมาณนี้ครับ
ครับ
โอเคครับ สิมีรีวิวแบบละเอียดอยู่ครับคลิปหนึ่งอันนี้ก็มาคร่าวๆเบิ่งครับ
ครับผม